ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ <laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีซ24 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ และเกมที่เกลือที่สุดในโลกอย่าง King Legacy ก็อัปเดตสักทีฮะ <laughs> จอร์ดี้มันกลับมาอีกแล้วกับโลกใบนี้ โลกที่เกลือเกลือตั้งแต่มีแต่เกลือเกมสตรีนเนี่ยได้ข่าวไอ้ผลมังกูลมันปรับใหม่ไหนมาดูดิไอ้กิ้งกือเนี่ยมันจะเท่หรือเปล่า แล้วก็ได้ข่าวว่าเพิ่มสายสีลุงมาด้วยนะ มังกรสีลุงกูก็เพิ่งเห็นก็วันนี้แหละ มันมีอย่างนั้นด้วยหรือวะมังกรสีลุงแต่ของกูยังเป็นสี original อยู่เลย มาถึงกูโดนลุมกระทืบก่อนเลยฮะโอ้ยมังกรตัวอื่นนี่มันไม่ปานีกูเลย แล้วเขาบอกว่าบอสโอเด้งเนี่ยมัน drop ดาบใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมนะมันก็คือดาบมูรามาสาจาก ROV นั่นเอง <laughs> ไม่น่าใช่ แต่มันเป็นดาบที่เท่น่าจะมาจากเฟสเดี๋ยวเรามาล่ากันและมีเกาะใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นก็คือพวกพังหาศาสตร์นั่นเองครึ่งร้อนครึ่งเย็นนั่นเองสำหรับเกาะนี้ และก็มีผลตื่นใหม่นั่นคือแมกมากับ <laughs> น้ำแข็งนั่นเอง <laughs> แต่ดูทรงและการตื่นกับคนปีศาจเนี่ยมัน <laughs> โอ้ใช้มันเยอะมากๆเลย เดินชมได้สักแป๊บก็โดนคนแถวนี้ทักทายไปหนึ่งทีฮะ โอ้โหแทบร้องเลยกู โอ้โหเขาทักทายเราดีมากเลยฮะเขาฆ่าเราตายเลย และจอห์นนี่ก็ได้ยินเสียงเขาตีกิ้งกือกันอยู่ ไม่พลาดที่จะมาลองตีกับเขาบ้าง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะ drop เกล็ดมังกรเอาไปสุ่มสายสีลุ้งได้ มาดูดิจอห์นนี่มันจะได้ไหมมังกรสีลุ้งอ่ะอยากได้เหมือนกัน แต่กูอยากได้สีดำมากกว่ามันเท่มากเลยเนี่ยไอตัวยุงลายตัวเนี้ยมึงดูดิความเท่ของมันตีไปตีมาสักพักตายโหงกับผมแล้วก็ลืม set spawn ด้วยโอ้โหแม่งอยู่สักไกลเลยยุงลายตัวนี้ <laughs> ยุงลายมันตัวนั้นมันอยู่บนหลังคาแต่ยังไงสุดท้ายก็สู้พลังเทพของจอร์ดี้ไม่ได้ฮะเทพแสงสุดอลังการของเขาเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าตึงจัดๆนี่ยิงลากหัวตึงๆได้ด้วยเป็นไงล่ะมึง <laughs> สู้ไม่ได้ละดิอุ้ยแต่ค่าฮิตมึงสวยมากเลยเกมนี้ทำ <laughs> ดีกว่า Blox Fruits อีกและตอนนี้มันก็กำลังจะตุยเลยฮะ ตูมเรียบร้อยครับผมไม่ได้หำอะไรเลยได้มาแค่5มานี <laughs> ก็ยังดีที่ได้มานีมา ไม่รอช้าจอร์ดี้กลับมาฟาร์มเวลฮะเพราะว่าอยากเวลตันเร็วๆเวลตันเร็วเกมนี้ทำอะไรได้หลากหลายดีแล้วดูฮะไอ้บ่าวนี่แม่งใช้ดาบใหม่ด้วยเกมเปิดได้ไม่กี่ชั่วโมงมึงมีดาบใหม่แล้วเนี่ยดาบฟันวิญญาณไม่ใช่ดาบกาลเวลานั้นน่ะ drop จากเรือผีสิงส่วนกูมีอะไรบ้าง <laughs> ไม่มีเลยฮะมีแต่ดาบลากหัวคมๆดูแต่ก็พวกเขาช่วยแต่เราก็ช่วยกูจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเขาช่วยแหละและทันใดนั่นเองที่หน้าจอก็แจ้งเตือนว่าเฮ้อโอเด้งนั้นเกิดแล้วหรือว่าคิงซามูไรนั่นเอง มีโอกาส drop ดาบที่มีชื่อว่ามูรามาสะดาบใหม่ล่าสุดจอร์ดี้ไม่รอช้าที่จะไปกระทืบมันก่อนอื่นก็เปลี่ยนจากแมลงสาบให้เป็นมังกรก่อนเพื่อจะโจมตีไอโอเด้งได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งฟันแรงชิบหาย ทีเดียวอาจจะล่วงเป็นขี้ได้เลยนี่ฮะอันนี้คือบอสปรับใหม่ล่าสุดดูมันฟันโอ้ยฟันกูยั้งแรงเลยฮาคิกูหายหมดเลยโอ้โหดูครึ่งหลอดมึงสับกูขนาดนี้มึงไม่เอากูไปทำแบบต้มยำกุ้งเลยไรเวนเอ้ยแม่งเอ้ยโคตรแรงเลยพี่ skill ของไอ้กิ้งกือตัวนี้ปรับใหม่ก็ถือว่าใช้ไรกว่าเดิมมากเลยดูดิ skill มันเท่ขึ้นนะเนี่ยมีพายุอะไรเท่กว่าเดิมเยอะเลย ชอบดีแล้วที่ปรับฮะตีไปตีมาเอ้ยทำไมเลือดโอเด้งมันเพิ่มกลับมาเต็มอีกแล้ววะแล้วก็กูก็สงสัยแล้วก็ถามคนแถวนี้เขาบอกว่าเอ้ยมันมีสองร่างเว้ยมันมีร่าง evolution ด้วย โอ้เดี๋ยวนี้พัฒนามีสองร่างแล้ววะเนี่ยกูจะบ้าตายมันมีร่างฟันวิญญาณของมันด้วยโอ้ย ร่างปกติก็ฟันกันจะตายหาแล้วแล้วนี่เราจะทันเวลาไหมเนี่ยตอนนี้ตีไปไม่จะ20 นาทีแล้วมั้งเนี่ยทำไมพวกนี้มันตีช้าจังวะมันใช้ skill หำอะไรกันวะนี่พวกเนี้ยทำไมไม่ใช้มังกือแรงสุดแล้วเฮ้ยเขาบอกว่าระวังมี bug นะครับโอเด้งมันจะหนีจากเราไปหายไปตลอดกาลเลย <laughs> อย่าให้เกิดกับกูนะกูอยากได้ดาบมุรามาสุ <laughs> เห็นก็บอกว่าถ้ามีคูณ2ก็โอกาส drop 50% เลยนะครึ่งๆเลยนะเว้ยและตอนนี้บอสก็กำลังจะตายแล้วฮะเหมือนจะตายเรียบร้อยแล้วด้วยนะหายไปแล้วเฮ้ยหายไปแล้วจริงด้วยฮะอ้าวไม่ได้อะไรเลย <laughs> อย่าบอกนะอย่าบอกนะ ว่าเกมมันบั๊กนะเฮ้ยไม่ได้นะต้องรีบไปหาดูรีบไปวิ่งไปดูดิมีใครได้อะไรไหมไม่นะอย่าบอกว่ามันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ย โอ้เสียเวลาชีวิตกูอีกแล้วจริงๆแล้วผมตีโอเด้งไปอีกหนึ่งตัวนะครับแต่แม่งก็ไม่ drop เหมือนเดิมเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดวงจรที่มันเป็นหำอะไร ไหนๆดาบนี้มัน trade ได้นะครับ <laughs> กูก็เลยไปฟาร์มมาตอนนี้เวลตันแล้วครับผม 3,400 งั้นก็เอาเลยละกันนะไม่รู้จะรอไปทำไมไหนๆมัน trade ได้แล้ว <laughs> ดวงไม่ดีแต่มันแก้ได้ด้วยเงินนะ <laughs> เรียบร้อยกูก็ได้มาแล้วครับผมดาบมุรามาแสะดาบอะไรทำไมแพงๆเนี่ยมาดูดิโอ้โหโคตรง่อยเลยท่านผู้ชมนี่ดาบมันจริงเหรอเนี่ยโอ้โหเหมือนดาบข้างทางอะไร10 บาทเลยลายไม่เห็นสวยอะไรเลยดำเมี่ยมเลยเนี่ย มึงเอาดาบจากถังขยะมาให้กูหรือเปล่าวะเนี่ยคนขายโดยดาบมุรามาสูนะครับมันจะมี2เวอร์ชันนะฮะนั่นก็คือเวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน2เวอร์ชัน1ช่างแม่งมันนะไม่แรงอ่ะเราข้ามไปเวอร์ชัน2เลยละกันโดยเวอร์ชัน2นั้นเราต้องตีเจ้าทะเลให้ครบ20 ตัวก่อนนะท่านผู้ชมนะถึงจะปลดล็อก skill ทั้ง2 skill ได้ผมก็เลยไม่รอช้า <laughs> live stream แม่งเลยละกันใครที่ได้ดูก็นั่นแหละฮะ live stream ตีเจ้าทะเลขอเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูฮะว่าเราได้กล่องอะไรกันบ้างครับผมมาถึงซัดไปแล้วฮะ tier 1เลยไงโอ้ย กูเพลียมากเลยได้อะไรไม่ได้ได้ tier 1อีกแล้วแม่งเอ้ยนี่เมียกูหรือเปล่าไอ tier 1เนี่ยแต่ก็ไม่รอช้ามาที่ตัวต่อไปกันเลยฮะตัวที่สีแดงแรงฤทธิ์นะครับโอ้มาดูกันเราจะได้กล่องอะไรสำหรับ tier นี้ขอไหมสัก tier ทรง tier 3อะไรเงี้ยไม่เอาแล้วได้ปลา tier 1อ่ะเบื่อแล้วไงเห็นหน้ามันเบื่อแล้วเปิดมาปั๊บปั๊บนี่ลุ้นก่อนลุ้นโอ้โห ไม่ต้องลุ้นแล้วฮะหนึ่งอีกแล้วครับผม กูจะบ้าตายมันเอามาอีกแล้วหนึ่งอีกแล้วต่อเลยละกันนะไม่ต้องพูดพร่ำเพลงตัวนี้ตัวสีดำครับผมไอ้นี่ไอ้โกงแน่เลยตัวนี้ตัวโกงเนี่ยมักจะได้ของดีไงตัวดำดำแล้วทำไมแดงแดงเนี่ยมาดูกันเฮ้ยเฮ้ tier ทรง tier 2 tier 3 tier 4อะไรเงี้ยเฮ้ย tier 2ว่ะเฮ้ยคุ้มอยู่คุ้มอยู่เปิดมาปั๊บก็ไป เกลืออีกแล้วไม่มีอะไรเลยในกล่องว่างเปล่าจานทะเลตัวต่อไปกันเลยครับผมแหม่เก็บไฮไลท์มาให้ดูกันแบบอิ่มๆครับผมนะ <laughs> ตัวนี้ตัวสีเขียวไงเหมือนเจ้าของเกมไงกูได้ตบเจ้าของเกมแล้วน่ะเดี๋ยวมาดูดิ <laughs> ได้อะไรมันต้องมาแล้วแหละ tier 3อ่ะ tier 4ก็ได้พี่การันตีไปเลยมันมีที่ไหนเอ้ย tier 2อีกแล้วฮะเอ้ยถือว่าโชคดีเนี่ยtier 2มารัวๆเลยแต่ก็เหมือนเดิมฮะเกลือ <laughs> ไม่มีอะไรในกล่องอีกแล้วมีแต่มณีตัดกันมาแบบชับชับชับฮะตัวต่อไปครับผมตัวสีแดงครับผมนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมอัดไปมั่วๆคาราโคซงกันไปแต่ที่สำคัญเราต้องตีได้20ตัวฮะเปิดออกดูโอ้โหมาอีกแล้วครับผม <laughs> tier 1ลูกรักมึงมาอีกแล้วนะไอเวน มาตะเป็ดอะไรนักหนาเปิดออกดูโอ้โหผลหมี <laughs> ได้มา5มณีอีกแล้วต่อเลยแล้วกันรอเป็ดอะไรฮะครั้งนี้มาตัวสีน้ำเงินครับผมนี่ลากหัวคมๆไป <laughs> คนอื่นเขาใช้ดาบอื่นดาบอื่นกันแล้วกูยังลากหัวอยู่เลยกูมันเป็น meta เก่าแล้ววะเนี่ยกูไม่เป็นแบบฟลอเรนติโนลำแบบสวยๆแล้วแต่ยังลากหัวตึงๆอยู่เลยโอเคโอ้ tier 2อีกแล้วนะเฮ้ยทำไมคลิปนี้ tier 2ออกบ่อยจังเลยโอ้แต่ก็ในกล่องมันก็ว่างเปล่าเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไม่เคยมีอะไรเลยชีวิตนี้ <laughs> เบื่อแล้วตีเจ้าทะเลหันมาตีเรือกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมลากหัวคมๆใส่เรือกันหน่อยเด้ไอ้ข่าวเรือนี้มีดาบใหม่ด้วยนะแล้วก็มีออฟเอาไว้ทำโยลู V2 ด้วย มาดูที่กูจะได้ไหมโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วเรือพังไปแล้วไปได้เวลาดำน้ำหาปะการัง <laughs> หาสมบัติในครั้งนี้ขอให้ได้ให้โดนฮะเปิดมากล่องแรกได้แต่เงินครับผม <laughs> เกลือโอเคไปกล่องต่อไปเลยแล้วกันมาว่ายไปแบบช้าๆกูไม่รู้ว่ามันแดดได้นะตอนแรกโอเคเอามาเปิดไปอีกกล่องนึงป้ามเอ้ยนาก้นมันไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นของสวมใส่โอ้โหมาถึงก็ได้ของสวมใส่เลยมันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะชีวิตฮะ <laughs> ขอดาบได้ไหมดาบน่ะโอเคลองดูกล่องนี้ดิกล่องนี้อาจจะเป็นดาบก็ได้เปิดออกดูอู้หูไม่มีอะไรเลยฮะเงิน <laughs> ล้วนๆรู้สึกติดใจอยากจะตีอีกฮะขอเสกอีกตัวละกันนะไม่ใช่ขอเสกอีกลำละกันสลับเรือผีสิงอันนี้ Let's go ตีไปตีมาเรือนี้ทำไมมันง่ายจังเลยครับ ขอนะโยลงโยลูหรือดาบมงหนับใหม่อ่ะโอเคเรือมันพังแล้วฮะไปได้เวลาดำน้ำหาปากกาลุง <laughs> ไป Let's go มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างฮะเปิดออกดูโอ้โห มณีอีกแล้ว <laughs> มีแต่มณีเลยเนี่ยฮะชีวิตนี้โอเคเปิดอันนี้ไปโอ้โหโอ้โหได้อีกแล้วฮะของสวมใส่เอ้ยไม่ได้อย่างอื่นบ้างเลยเหรอดับมงดับไม่ไง <laughs> หรือว่ามันไม่มีอยู่ในกล่องวะว่าไม่น่ามีท่านผู้ชม <laughs> ดวงเกลือสักขนาดนี้จอร์ดี้มันก็รู้ๆกันอยู่โอเคเปิดอีกกล่องหนึ่ง เกลือแดก <laughs> และแล้วก็ถึงเวลาที่จอร์ดี้จะทำดาบมุรามาสะ V2 แล้วฮะจริงๆผม EVO ไปแล้ว1 skill แต่นี่เป็นอีก skill หนึ่งทั้งหมดตีเจ้าทะเล20ตัวเลยนะท่านผู้ชม ตีโคตรเยอะมาดูกัน มันก็ต้องใช้อีก50มณีรวมกัน100มณีเลย จากดาบง่อยๆสู่ดาบเพลิงสุดบ้าคลั่งฮะแล้วก็มี stat เล่นด้วย มาดูกันดีกว่ามันจะเท่หรือเปล่าดูความสวยงามของดาบมันเซ่เครือบาคีก็ไปนี่เป็นไง มันก็เท่อยู่นะไหนขอใช้ skill แรกฮะโอ้ปาดไปออกไป3ทาง แม่งฟันกูยังเจ็บเลยเฮ้ยโอ้กูจะตายแล้ว <laughs> ชิบหายเลยไงมา skill อื่นกันบ้างนี่เลยโอ้ปาดดาบกูแตกครั้งนี้ขอลองกับมอนโง่ๆแล้วกันนะฮะดาบนี้สามารถเก็บ stack ได้ด้วยนะฮะถ้าเรา stack ครบเมื่อไหร่ดาบเราก็จะเพลิงเผาไหม้เต็มระบบนะครับบอกเลยว่ายิ่งกับปานตะวันกูบอกเลยดาบส้นตีนเนี่ยนะเดี๋ยวมาดูกันนะเอาดี stack จะครบแล้วครับผม พร้อมกันแล้วก็ stack ครบแล้วฮะเรียบร้อยครับผมนี่กลายเป็นปานตะวัน โค <laughs> ตรเท่นี่มี skill ด้วยพอใช้ skill มันก็เปลี่ยน skill ให้เฮ้ยมันจะเท่เกินไปแล้วเปล่ามาดู skill Z กันบ้างดีกว่าฮะนี่เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเปียะฮะโอ้โหก็ผลแสงกูเลยยังชอบมาดูกันนี่ครับดาบเพลิงนรกโลกันตูมก็ไปนี่มีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยกูนึกว่าผลลาวาตื่น <laughs> โคตรเท่เก็บ stack มาอีกรอบแล้วมาดูอีกท่าหนึ่งฮะว่ามันจะเท่ขนาดไหนกันเชียวโอเคดาบเพลิงนรกโลกันมาแล้วก็จุกจับปั๊บปั๊บปั๊บเปียะเอาแล้วก็แทงเข้าไปฮะเป็นดาบอีกทีนึงตูมระเบิดโอ้โหโคตรเท่นี่แหละฮะตีเจ้าทะเล20ตัวบวกกับอีก100มณีฮะกับการทำมุรามาสะ ver 2มึงชอบกันไหมกูว่ามันก็เฉยๆนะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน part นี้ไว้แค่นี้ก่อน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป